สวัสดีค่ะ วันนี้เครือข่ายแพทย์ยุคใหม่เราอยู่กับน้องกวางกับน้องน้ำนะคะ ก็น้องกวางกับน้องน้ำเดี๋ยวให้แนะนำตัวดีกว่าว่าเรียนที่ไหนชื่ออะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำพิมพลายชินวงศ์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกวางค่ะ ทิพรินทร์ศรีภูมิทรัพย์ค่ะ
อ่า แล้วมาทำอะไรที่โรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้ง
เราสองคนเรียนคณะวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่สี่ค่ะ
อ๋อ จะจบแล้วเนาะอืม
ค่ะก็มาฝึกงานที่โรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้งค่ะ
อืมค่ะ แล้วแล้ววิทยาศาสตร์สุขภาพนี่ช่วยเล่าให้พี่เพนฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเขาเรียนอะไรกันบ้างแต่ละปีไปเรียนที่ไหนแล้วจบไปจะไปทำงานอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าปีหนึ่งก็จะเรียนวิชาทั่วไปก่อนนะคะยังไม่ได้ลงลึกแล้วก็ถ้าเป็นชั้นปีสองก็จะลงวิชาเริ่มเข้าสู่วิชาสาขามากขึ้นนะคะแต่ยังไม่ไม่ลึกมากก็จะเป็น
อืม อืม
เป็นเป็นบางวิชาค่ะเช่นอนาโตมีเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยืค่ะแล้วก็พอมาปีที่สามก็จะลงลึกมากขึ้นนะคะจะเป็นวิชาที่ต้องรู้พื้นฐานเช่นระบาดวิทยาแล้วก็
อ ม
แล้วก็เรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องเรื่องยาค่ะ
เรื่องยาก็คือปีสามก็จะลงลึกมากขึ้นกว่าปีสองเงี้ยเหรอคะอืม
ค่ะแล้วก็มาปีสี่ก็จะเป็นเป็นถ้าปีปีสี่ก็จะเป็นลงชุมชนนะคะแล้วก็
อืม
มาฝึกงานค่ะ
อ๋อมาฝึกงานใช่ไหมคะอ่ะแล้วเดี๋ยวถามน้องกวางบ้างดีกว่าว่าทำไมเราถึงอยากมาเรียนคณะนี้
คือตอนแรกอยากเหมือนแบบอยากออกช่วยคนเนี่ยค่ะ
อืมอยากก็คือมีจิตใจดีอยากจะช่วยเหลือผู้คนอ่าก็เลยสนใจมาทำอันนี้อย่างนี้ใช่ไหมคะอืมดีมากเลยแล้วน้องน้ำเหมือนเหมือนกันเนาะอืมนางงามมากเนี่ยแล้วแล้วเอ่อจบไปคณะนี้เขาทำไปทำอะไรได้บ้างคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ ก็มีจะมีงานถ้าเป็นส่วนเล็กก็จะเป็นอยู่ในรพสตสอสสจค่ะแล้วก็ถ้าถ้าเน้นถ้าเน้นไปมากๆก็จะเป็นกรม
อืม อืม
ควบคุมโรค
กรมควบคุมโรคค่ะกระทรวงสาธารณสุข
ควบคุมโรคอืม ไปเป็นเหมือนนักวิชาการอะไรเงี้ยเหรอคะอ๋อค่ะค่ะแล้วเอ่อแล้วแล้วน้องน้ำกับน้องกวางจบไปแล้วอยากจะทำอะไร
ค่ะใช่ค่ะ ก็อยากไปทำอยากทำงานค่ะทำที่เรา
อยากทำที่ไหนรพสต
รพสต ค่ะ
แล้วทำที่เชียงรายปะคะหรือว่าทำที่ไหนกลับบ้าน
ก็น่าจะกลับบ้านไปทำอะค่ะ
ทำที่อยู่จังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการ
แถวนครปฐมค่ะ
โอ้เป็นเด็กใกล้ๆทั้งคู่เลยอ๋อก็คือไปรพสตใกล้ๆเนี่ยเนาะอืมค่ะแล้วเดี๋ยวไหนลองเล่าโครงการที่เราคุยกันเมื่อกี้ให้ฟังได้ไหม
โครงการที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะก็เป็นโครงการคนไข้ติดดาวอะค่ะหรือผู้นำแกนนำสุขภาพดีค่ะ
ค่ะอืม
ก็คือเป็นโครงการของเราก็คือจะเป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันแล้วก็ แอล ดี แอล อะค่ะก็คือไขมันในเลือด
ไขมันในเลือดสูง
แล้วก็เอาคนไข้ที่เขาควบคุมควบคุมระดับของ
อืม
ความดันไขมันแล้วก็เบาหวานได้ดีอะค่ะมา train ให้เขาแล้วก็ พอ train ให้เขาแล้วก็เขาก็ไป train ให้คนที่เป็นผู้ป่วยคนอื่นได้อะค่ะ
ค่ะ โอเค
แล้วก็
แล้วก็
แล้วก็อันนี้ก็คือเหตุผลที่ train ให้เขาก็เพราะว่าอยากให้เขาเป็นเจ้าของสุขภาพอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ เขาบางคนยังไม่ได้ตระหนักอะค่ะถึงบางคนก็ตระหนักแต่ยังไม่รู้ปลายทางของโลกอะค่ะว่าปลายทางของโลกที่แท้จริงคืออะไรอะค่ะ
อืม อืมค่ะ โอเค แล้วเป็นไงคะมาอยู่เวียงเชียงรุ้งสนุกเปล่า <laughs> อ่ะให้กวางตอบบ้าง
ก็สนุกไกลดีเนาะ
ไกล
ไกล
มาไกลเลยเนาะค่ะโอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะเหลืออีกสามวีคเดี๋ยวช่วยกันวางแผนแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็มาถ่ายภาพกิจกรรมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าโครงการเราเป็นไงบ้างเนาะโอเค